สวัสดีค่ะพบกับช่องดอกแก้ว family นะคะ วันนี้มาดูน้องวันดีเล่นน้ำค่ะ เล่นอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
แม่น้อยที่แม่น้อยกล้าค่ะ
อ่างเล็กได้แต่หัว
อ่างเล็กนางเข้าได้แต่หัวนะคะ อ่างเล็กนางเข้าได้แต่หัวนะคะแม่แม่จ๋า
เอ๊ะ
ดีหรือเปล่าลูก โอ้ยสงสัยดีดแน่ๆเลยนะคะ
ไปโดนตัวไหนมา
โอ้ยไปเล่นอะไรแล้วนั่นเล่นกับปองอะไรน่ะ
ปะ ปะ
เก็บเอาทิ้งทิ้งทิ้งไม่เอาลูกไม่กิน อุ้ย เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังคะน่ะโอ้ย โอ้ย
มาแล้ว
ฝนก็รินมาแล้วนะคะ
พอหรือยัง
ฝนก็ปล่อยๆมาแล้วนะคะ
โอ้ยหมู
พอหรือยังคะ ฝนมาแล้วคุณพ่อ
เป็นนะ
กินน้ำอีกบ่
ยังไม่สะใจนะคะเอาสายยางไปกัด
แล้วมาประหยัดเลย
เอา สายยางไปกัดเล่นอยู่นะคะ กินน้ำหรือกัดสายเล่นนะคะเอา ฉีกใส่ปากนางเลย
เอาลงเร็วๆพอหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
น้ำดึงเรา
นี่นะครับฝนแล้วนะครับ มองไหน
ฝนตกแล้วติ
ฝนตกแล้วนะครับ ดูน้องวันดี โอ้ลูกใต้
พอหรือยังนั่นนั่นจะกินอ้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สงสัยพอแล้วมามาเก็บมาน้องอาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
เล่นน้ำแล้วจะ
แฟมิลี่ด้วยนะคะ
มามามาฝนก็ตกด้วยนะคะ ฝนรินมาแล้วนะคะ ฝนรินมาแล้วนะคะ น้องอามซื้อมา พาไป
สวัสดีค่ะ น้องหดสุพรรษา สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแก่แล้ว แก่แล้ว
เดี๋ยว คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ
แค่ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะที่สวยที่ค่ะที่สว
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
ย
ค่ะ
ครับ
มาไม่ได้
แม่แม่ลิลลี่ขอแล้ว
คอยลองเนื้อวีมอง
เองเราเออ คือมาแล้วมา
คอยลองอันนึงเปื่อยวันดีหนึ่งบ่ โอ้อาเจียดึงกับเบียดจ้ะนะลองสินะ
ตามแม่นา
จะได้ของวันดี
เออ
มาแล้ว
แม่จูอังกองเลย
ท้ายแล้วบ่
ค่ายดอกกู
แต่โกจู
วันนี้มาเยี่ยมเยียนครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ อนุเมงสวัสดีค่ะคุณแม่หน่อยเร็วลูกเร็ว วันนี้ดอกแก้วมาเยี่ยมครอบครัวน้อง นุเมงนะคะ10 เดือนนะคะหนูเมง10 เดือนแล้วนะคะ ความสนของหนูเมงน้อย อาเมงน้อยอุ้ย ฝนตกแล้วนะคะแม่แม่จ๋าฝนตกนะคะ ว่าจะพาหนูเมงไปอาบน้ำนะคะฝนตกมาอีกแล้วนะคะพอดีเสร็จพอดีเลยนะคะ พอดี ฝนไอ้บ้านเสร็จก็จะพาจะได้คลิปหนูเมงนะคะ
เดินไม่ได้สายไฟแต่งตู้เดือไฟช็อตแรกเลย
เพราะช่วงนี้สายไฟตรงช่างยังก่อสร้างอยู่นะคะ
ไอ้หมวก
ก็เลย ช่วงนี้ก็จะมีคลิปพี่วันดีเล่นน้ำนะคะหนูเมง ก็ ทำบ้านเสร็จแล้วนะคะก็จะมีคลิปหนูเมงเล่นน้ำกับพี่วันดีนะคะเจ้าเมงน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วลูกเร็ว วันนี้ ดอกแก้วเขามาเยี่ยมเยียนครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องดอกแก้ว family ด้วยนะคะแม่แม่จ๋า ช่องเปิดใหม่นะคะ ตกงานมาจากพัทยา ตอนนี้ไปทำงานที่วังทะลุนะคะตอนนี้ดอกแก้วไปทำงานที่วังทะลุนะคะ ไปทำงานร่วมกับกลุ่มตกงาน กับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ไปทุกวันนะคะ หยุด2 วันนะคะวัน หยุด2 วันวันนี้หยุดก็เลยมีโอกาสมา เยี่ยมเยียนน้องวันดีสุพรรษานะคะ ช่องน้องใหม่ เปิดได้คนติดตามยังน้อยมากเลยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ใจบุญทุกๆท่านนะคะเข้าไปกดติดตามช่อง ดอกแก้ว family ด้วยนะคะวันนี้มาเยี่ยมเยียน ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ มาเอาความน่ารักของ ครอบครัวน้องวันดี ครอบครัวตัวกลมมาฝากให้ ชมนะคะ นี่น้องวันดีสวัสดีค่ะแม่ๆหน่อยเร็วลูกเร็ว
สวัสดีค่ะคุณลูกเร็วสวย
น้องวันดีคนสวยนะคะเพิ่งอาบน้ำมานะคะ เพิ่งอาบน้ำมาตัวดำเมี่ยมเลยนะคะแม่ๆจ๋า โอ้ยโอ้ยขาหลังนางนะคะ ไหนสวัสดีคุณแม่ทำยังไงลูก
สวัสดีค่ะเร็วสวยๆเร็ว
<laughs> เพิ่งอาบน้ำมา <laughs> ดูแตกต่างกับคุณแม่กับหนูเมงนะคะ
ค่ะคุณลูกเร็ว สวัสดีค่ะคนสวย
กราบเลยนะคะ
สวย
กราบ
สวยสวยสวัสดีค่ะ
<laughs> มะม่วงถูกใจน้องมากนะคะ ดูพี่คุณแม่ลิลลี่กับหนูเมงช้างเผือกนะ
ดู
<laughs> ดู
สวัสดีกองสวยๆ
ความแตกต่างของ พี่วันดีกับหนูเมงนะคะโอ้ยกราบเลยนะคะลูกจ๋า
อาปากสวยๆ ไปนูเมงบ้าง
นี่นะคะควานดอกแก้วนะคะ ตะเพนนะคะ
สวัสดีค่ะสวยๆ
นี่ ควาน
ครับสวัสดีครับ หมดแล้ว
<laughs> ดูพี่วันดียังจะโคกับควานดอก
หมดแล้วหมดแล้ว
แก้วด้วยนะคะ <laughs> นี่ควานดอกแก้วนะคะตาเพนนะคะที่ไปร่วม กิจกรรมที่วังทะลุกับควานจอยช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ไปกลับกี่โลคะ
ไปกลับเข้าบ้านอาทิตย์ก็ประมาณไปกลับ10 กว่ากิโล
10 กว่ากิโล
14 14 15 โล
โอ้ย ไปกลับก็13 14 โลนะคะ ถ้าอยู่บ้านตาทิพย์นะคะ วันนี้หยุดนะคะก็เลยมาเยี่ยมเยียนครอบครัวนุเมงครอบครัวตัวกลมนะคะ ฝากเข้ากดติดตามให้ดอกแก้วด้วยนะคะ เพราะว่าน้องยอดซับยังน้อยมากนะคะน้องยอดซับยังน้อยมากเลยนะคะ ยัง แม่ควานก็ยังถ่ายคลิปไม่ค่อยเก่งนะคะก็เลย ให้ ถ่ายให้นะคะก็แม่ควานสุพรรษาก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอช่วยกันได้นะคะ นุเมงวันนี้อาบน้ำยังไม่ได้นะคะวันนี้ เดี๋ยวก็จะพาฝนตกแล้วก็จะพาไปเดินออกกำลังกายกันนะคะคุณแม่ลิลลี่คนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่หน่อยเลยลูกเลยสวัสดีคุณแม่ FC หน่อยเลย
สวัสดีครับมาลูกเร็วนี่เร็ว
คุณแม่ลิลลี่ <laughs>
สวัสดีสวยๆ
อุ้ยดูเมงอาบน้ำนะคะ ดูเมงอาบน้ำนะคะ อุ้ยดูเมง หนูเมง
มาเลยนี่มา เออมานี่เร็วไปตามเร็วมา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 
ไปกินน้ำแล้วลูกเลย
มาละมาเลย
ไปกินเลย
มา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 
อุ้ยดูคน
มาละมา มาเลยนี่มามามา มาเลยนี่มา มามา
อืม
มาไปเลย
โอ้ย เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูเมงนะคะ
ขึ้นบนสูง สูงสูง สูง
โอ้ยจะปีนแล้วนะคะแม่แม่จ๋าท่าประจำของหนุ่มเมงนะคะโอ้ยเนาะ
สูง สูงสูง สูง
หนุ่มเมงกันสวยนะโอ้ย โอ้ย
อะไรกงเลยสองเลย สูง สูงนี่ สูง สูงขึ้นแล้ว
โอ้ยเปียกคอกหมดแล้วพ่อควานน่ะ
ขึ้น
แฉะแฉะนะคะนี่ฝนก็ตกอุ้ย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 กินธรรมดาโลกไม่จำนะคะหนูเหม่งจะต้องปีนข้อกินนะคะแม่แม่จ๋า
สูง
<laughs> กินธรรมดาโลกไม่จำนะคะโอ้ยเนาะหนูเหม่งน้อยโอ้ยเนาะฉายาจอมปีนคอกนะคะนี่
สูง
เดี๋ยวบ้านเสร็จก็จะให้ หนูเหม่งเตะบอลนะคะ
อายุหัวเจ๊
หนูเหม่งเตะบอลนะคะ
ไอ้ดิงูเอฟ ไหลอ่ะอยู่นี่นี่จุ
เอจำเอมวยคลิปขึ้น
ไม่จำอันมีว่าปลังแคน
เดี๋ยวจำคลิปเลย จำคลิปเลย
เป็นแม่ที่เป็น
คลิปนี้แม่ควานก็เอาความน่ารักของครอบครัว น้องวันดีน้องสุพรรษาเพียงแค่นี้นะคะ
เป่าก่อนแล้วเป่าดังๆ
นะโอ้
เป่าเต้นด้วยเต้นด้วย
ยังจะโอ้เดี๋ยวนะคะให้เป่าแคนก่อนนะคะโชว์ก่อนนะคะโอ้
เออเต้นด้วยเต้นด้วยเออตะบีตัวเองละไอ้คนนี้
คุณแม่ลิลลี่ก็โชว์นะคะเมื่อกี้ เป่าเมาส์แกนนะคะอุ้ยอุ้ยดู <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่ไก่นะคะอุ้ยคุณแม่ลิลลี่มีแต่นักเลงขาหลังทั้งครอบครัวเลยนะคะนี่โอ้ยเนาะ เออ เออ เห็นไก่นะคะพากันไล่ไก่นะคะ ไก่เข้ามาบริเวณนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> นี่คือครอบครัวตัวกลม คลิปนี้แม่ควานก็เอาความน่ารักของครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษามาฝาก คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องดอกแก้ว family ด้วยนะคะยอด sub ยังน้อยมากเลยนะคะแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดอกแก้ว family ด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ